ผู้ชายคนนี้จะมองหาคู่ครองที่มีความน่าค้นหามีเสน่ห์แบบลึกลับและเป็นคนที่มีความหลงใหลในสิ่งที่ทำอย่างจริงจัง ภรรยาของเขาอาจเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดมีพลังงานที่น่าค้นหาและเป็นคนที่ไม่ชอบความผิวเผิน สุขตำแหน่งที่หนึ่ง ความรักและความสัมพันธ์เป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเขา ภรรยาของเขาอาจมีบทบาทสำคัญในการกำหนดตัวตนและภาพลักษณ์ของเขาในสังคมเธออาจเป็นคนที่โดดเด่นมีความเป็นผู้นำและมีอิทธิพลต่อชีวิตของเขาในหลายๆด้าน ภายนอกเธออาจเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดสูงมีบุคลิกที่ดูเข้มแข็งน่าค้นหาและมีความหลงใหลในสิ่งที่ทำอย่างลึกซึ้ง แต่ลึกๆแล้วเธอเป็นคนที่มีความอ่อนโยนอ่อนไหวและให้ความสำคัญกับความรู้สึกและความมั่นคงทางอารมณ์เธอจะเป็นผู้หญิงที่พร้อมจะดูแลและสร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวได้อย่างดีเยี่ยม เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่รวมเอาความร้อนแรงแบบพิจิกเข้ากับความอ่อนโยนแบบกรกฎไว้ในคนเดียวทำให้เธอเป็นคู่ชีวิตที่ทั้งมีความตื่นเต้นและมอบความมั่นคงทางอารมณ์ให้กับเขาได้ในเวลาเดียวกัน